สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมาค่ะ สงวนพงษ์แทรกเตอร์โคราชและพี่อ้อยนะคะ พบเจอกันยามเช้าอีกแล้วค่ะ วันนี้เสียงจะเบาๆหน่อยค่ะ เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ ไมค์หาย ไลฟ์สดจนไมค์หายค่ะ จะเห็นในภาพนะคะ วันนี้พี่อ้อยเอารถมาส่งลูกค้าอีกแล้วค่ะ ส่งกันทุกวันเลยค่ะ เมื่อวานนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ที่บึงสามพันค่ะ วันนี้อยู่ที่ไหนเนาะนี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ วันนี้อยู่ในเขตพื้นที่บุรีรัมย์ค่ะ บ้านแก่นเจริญตำบลพระคูนี่เลยค่ะ มาเยือนถิ่นคนดังเลยค่ะ วันนี้มาเยือนถิ่นคนดังแล้วมาส่งรถให้กับสมาชิกของคนดังด้วย <laughs> ในหมู่บ้านแก่นเจริญทักทายทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ กับพี่อ้อยนะคะ สงวนพงษ์แทรกเตอร์โคราชค่ะจะเห็นว่ากำลังเตรียมเอารถลงค่ะนะคะ วันนี้ค่ะ ก็ยังเป็น ที ที สามจุดห้าศูนย์ อีกเช่นเดิมค่ะ รุ่นท็อปฮิตติดชาร์ตเลยค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะ วันนี้มีเอ่อเดี๋ยวให้ดูนะคะ มีสมาชิกมาโอ้วันนี้อบอุ่นค่ะ วันนี้อบอุ่นค่ะ วันนี้ก็นี่เลยค่ะ วันนี้มีเจ้าหน้าที่จากทางส่วนกลางมาร่วมส่งมอบด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเอ่อครอบครัวของลูกค้า <laughs> ครอบครัวของลูกค้านี่เลยนะคะ วันนี้ก็ลูกค้ารับอุปกรณ์สามชิ้นค่ะ ใบมีดดันดินเอ่อผานบุกเบิกสามจาน แล้วก็ผานพรวนหกจานนี่เลยค่ะ อุปกรณ์สามชิ้นค่ะ สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆค่ะรอเราเอาการ จะเห็นทำไมล้อหลังแปลกๆเนาะทำไม สามจุดห้าศูนย์ ถึงไม่เห็นเวทอ๋อเพราะลูกค้าน่ะให้สลับล้อค่ะ จะทำให้ฐานล้อน่ะกว้างขึ้นค่ะ ก็เลยสลับล้อเวทก็จะไปอยู่ด้านใน เวทก็จะไปอยู่ด้านใน สวัสดีค่ะน้อง พี่อ้อยไลฟ์สดอยู่เด้อเนี่ยมาเข้ากล้องพี่จักหน่อยเด้ทำเป็นเดินนี่ <laughs> เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยนี่
ครับ
ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> ชอบไหมชอบไหมเนี่ยใช่ไหมใช่แบบนี้ไหมนี่สลับล้อนี่ใช่แบบนี้ไหม
ใช่ใช่
เอาไปใช้งานอะไรก่อนอันดับแรกเลยเนี่ย
อันดับแรกงานปรับดินครับ
ปรับดินนี่เลยค่ะเขาจะมีกลุ่มของเขาใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้ออกหน้างานเลย
ออกหน้างานเลย กลุ่มอะไรกลุ่มรู้สึกว่ากลุ่มนี้จะมีแต่
กลุ่มกลุ่มชายขั้นเทพครับ
เอ่อกลุ่มชายขั้นเทพ กลุ่มนี้มีแต่คนหล่อๆเนาะดูแล้ว <laughs> เป็นที่โด่งดังเลยในกลุ่ม <laughs> นี่เลยค่ะมีแต่เซียนรถไถทั้งนั้นเลยนี่มีแต่เซียนรถไถ
เดี๋ยวพี่น้องยังมาไม่ครบครับ
<laughs> รถใช้ดีแล้วบอกต่อเนาะแต่ถ้าใช้ไม่ดีก็เงียบๆเอาไว้นะ <laughs> นี่เลยค่ะ ไหนบ้านผู้ช่วยอยู่ไหนบ้านท่านชายอยู่ไหนเนี่ย บ้านท่านชายอยู่ตรงไหน
อยู่หลัง
อ๋อหลังโน้นค่ะ
ไอ้หลังหลังข้างหลังบ้านเนี่ย
ข้างหลัง ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศสดๆนะคะเนาะค่ะ บรรยากาศสดๆที่บ้านแก่นเจริญค่ะวันนี้นี่เลยนะคะเอารถลงแล้วค่ะ ใบมีดผานสามค่ะ ช่วงนี้ก็รถเอ่อของสงวนพงศ์ก็ติดหน้ากระจังใหม่นะคะรูปแบบใหม่ค่ะติดหน้ากระจังรูปแบบใหม่ เป็นหน้ากระจัง เอ่อดูดูดูดันมากขึ้นค่ะ แต่ก็ยังคงเป็นความเป็นสงวนพงศ์ค่ะโลโก้ตัวหนังสือก็ยังเป็นสงวนพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะนี่เลยนี่กำลังไลฟ์สดพอดีเลย
อ้าวไลฟ์สดหลับเลย
ไลฟ์สดเลยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีนี่ เอฟ ซี นี่เอฟ
เอฟ
ซี นี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนี่นี่เลยตัวจริงเสียงจริงนี่
โอ้
ชายขั้นเทพ ชายขั้นเทพนี่เลยค่ะ
แม่มาตั้งแต่เช้า
มาแต่เช้าพี่อ้อยออกจากบ้านตีห้า
ตีห้า
ค่ะ เมื่อวานไปนู่นบึงสามพันออกตีสี่
โอ้โหบึงสามพัน
ไปบึงสามพันเมื่อวาน <coughs> หันหน้าไปทางทิศไหน หันหน้าไปทางทิศไหนบอกเขาเลย อันนี้นอตะวันออกโอเคสวัสดีค่ะคุณต้น นี่เลยค่ะคุณต้นเจ้าหน้าที่ส่วนกลางของทีมเทส ขออภัยนะคะ โอ้ยสวยงามจริงๆนี่เลยค่ะกลุ่มนี้มีแต่คนหล่อๆก็ต้องขับรถหล่อๆ ค่ะ
เฮ้ยสบายนะ
เดินทางบ่อยเริ่มจะไม่ค่อยสบายแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้วโอ้ยญาติพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยค่ะ นี่เลยนี่หัวหน้าเผ่ามาเช็คความเรียบร้อยเองเอ้ยหัวหน้ากลุ่ม <laughs> อันนี้ก็ท่านชายแกชื่อชายค่ะแล้วก็เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะบ้านแก่นเจริญค่ะก็เป็นอ่า เป็นทีมเป็นกลุ่มตรงนี้ที่เอ่อเป็นกลุ่มที่ใช้รถไถนะคะ ในการทำงานค่ะก็ทำการเกษตรตรงนี้หลากหลายค่ะ แต่ว่างานแรกเลยวันนี้ก็จะเอาไปปรับพื้นที่ปรับดิน
แกไปเปลี่ยนอันใหม่เลยแถวนี้เขาเล่นใหญ่ขึ้นแล้วไอ้
<laughs> รุ่นไหนอยู่คะที่ใช้อยู่
ของผมมันเป็นยันมาครับสี่สิบเก้าแรง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
สี่สิบเก้า อันนี้ก็สี่สิบเก้า
ครับ
<laughs> ต่างกันไหม ต่างกันไหมรถต่างกันไหมคะ
ก็ต่างอยู่ครับ
สี่สิบเก้าแรง
ต่างอยู่เนาะจ้ะ
เอาไปเทิร์นครับจะให้เท่าไหร่เอาไปเทิร์น
เอาเพิ่มอีกคันค่ะ เอาเทิร์นใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวคุยกันได้ค่ะ
ให้พ่อให้พ่ออัน พ่อได้คาดาวมันบ่
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ชอบไหมคะ คุณพ่อ ชอบไหม ดูแล้วสวยไหมหล่อเนาะ หล่องาม
เป็นหนุ่มเป็นแน่นเขาก็พอดีเขาแหละ
ค่ะ พอดีเขา
ตาแกก็ใช่ไอ้แค่
ค่ะ
ของแกก็พอดีแล้ว <laughs> แกแล้ว
<laughs> ค่ะ
พอจะได้ไทยนาเองเอาไป
ก็จะเห็นในภาพนี้คือ ที ที สามจุดห้าศูนย์
มันเอา
นะคะ สี่สิบเก้าแรงม้าค่ะ
มันมันเท่าไหร่หรอ น่ะ
ตัวนี้เอ่อถ้าเป็นราคาเงินสดก็แค่เจ็ดแสนกว่าบาทเองค่ะแม่จ้ะค่ะ
เงินผ่อน
เงินผ่อนรวมแล้วก็น่าอยู่สักประมาณเก้าแสนได้เพราะว่าน้องเอาอุปกรณ์หลายชิ้นอยู่ค่ะ
ไม่ถึงล้านเลย
ไม่ถึงนอกจ้ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงค่ะ ค่ะ ขึ้นอยู่กับเงินดาวด้วยค่ะ
รวมกับเงินดาวด้วย
ค่ะ
ดาวเท่าไรแสนหนึ่งเนี่ย
โอ้ดาวเขาดาวสูงอยู่ค่ะ ดาวสองแสน
โอ้ก็ดาวสองแสน
ค่ะ ค่ะ ใช้เงินดาวสูงอยู่ค่ะ
แต่อยู่ใกล้กันได้ก็ไม่เคยเดินมาถาม
<laughs> ค่ะ
นี่เราเท่าไหร่แสนสองแสน
ค่ะ นี่เลยนะคะ จะเห็นโฉมเต็มๆนะคะของ เอ่อ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็คือเอ่อ สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ค่ะ ตัวจะเห็นในภาพก็คือติดใบมีดดันดินของ เอส พี ที นะคะ ลูกค้ารับอุปกรณ์ สาม ชิ้นค่ะวันนี้ค่ะ เอ่อ หน้ากระจังโฉมใหม่ดูดันเข้มเลยค่ะ
ว่านี่คือไทยเรารู้แต่ยังนี้
จะทั้งสวยทั้งหล่อไม่รู้จะพูดคำไหนค่ะ ค่ะคานหน้าใหญ่แข็งแรงจริงๆค่ะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ค่ะ นี่เลยค่ะ ยางก็ใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ ไปดูใกล้ๆค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ลูกค้าให้กลับยางค่ะ กลับยาง ฐานล้อจะกว้างขึ้นนะคะ กลับยาง เดี๋ยวจะว่าทำไม สามจุดห้าศูนย์ คันนี้ไม่มีเวท เวทจะอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่า ลูกค้าให้กลับยางค่ะ
ตัวนี้มีจับเราเลย นะ จอก เออกระเด้งเลยมันมาได้มาเอานี่นะ
อันนี้ที่
เราบอกไปได้พึบเลย
ที่เราให้กลับยางนี่เอ่อเพราะว่าอะไรบอก เอฟ ซี ให้ฟังหน่อยว่า
คิดอยู่เห็น
พอ ที่กลับยาง
ที่ที่ที่กลับอะครับผม
ยังไงวะ
ค่ะ
ต้องการความกว้างเวลาขับ ไอ้แรไอ้อย่างเวลาถ้าล้อแคบอะ
ค่ะ
มันมัน ไอ้เรียกแรงฉุด
อืมอืมอืม
พื้นที่ฉุดมันจะอยู่น้อยอยู่แคบๆอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่
ทีนี้มันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนที่
แบบหนักฐานหนักๆงานหนัก
ผ่านหนักๆ คืองานไถเลยเนาะงานไร่ถูกไหม
ครับผม
อ๋องานไร่โดยตรงเลย
ต้องพื้นที่
ค่ะ
ไอ้กว้างหน่อย
โอ้โอเคเลยนี่จะได้เป็นเกร็ดความรู้ เพราะว่ากลุ่มตรงนี้เขาเป็นเซียนรถไถเลยค่ะ เซียนรถไถ เซียนรถไถนี่คือใช้พังไปหลายคันแล้วไม่ใช่ใช้ดีทุกคัน
พังหลายคันแล้ว พังหลายคันแล้ว
ถึงมือผมทีไรพังทุกที
คูคูคูโบต้าเขาพังหลายคัน
อันนี้ใช้ดีแล้วบอกต่อนะแต่แต่
คูโบต้าเขาพังละ
แต่ถ้าใช้ไม่ดีนี่ห้ามบอกนะ
คูโบต้าเขาพังหลายคัน
อย่าไปดังในกลุ่มนะจะบอกว่าตรงไหนใช้ไม่ดีห้ามไปดังในกลุ่ม
ยัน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 มากก็พังหลายคัน มาจบที่นิว
มาจบที่นิว
มาจบที่นิวเพราะว่านิวนิวใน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 ซีซีเท่ากันนะ
ค่ะ ค่ะ
ในซีซีเท่ากันนะนิวมันมันจะโอเคกว่าเยอะ
นี่ อันนี้สาระนี่สาระนี่ฟังนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่
อ๋ออ๋อจริงๆครับในในในเอาสมมติว่าเนี่ยอันไหนสี่สิบเก้า
ค่ะจริงๆนี่ค่ะ ดังๆหน่อยวันนี้พี่อ้อยลืมไมค์
ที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 สามจุดห้าศูนย์สี่สิบเก้าแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับยันมาสี่สิบเก้าแรงมันคนละอย่างกันเลยการทำงานอ่า
อ้าว อะไรอย่างอ่ะ present ให้พี่อ้อยหน่อยพี่อ้อยได้ขายได้อีก
อ่าไม่ว่าจะเป็นงานบุกเบิกงานไถงานบุกเบิก งานหนักก็ได้งานไล่ก็ได้กำลังเหลือเฟือ
ค่ะ นี่เลยค่ะ
ระบบเฟืองระบบกำลังต่างกัน
เยี่ยมเลย
เพราะว่าเนื้องานมันได้ต่างกัน
นี่เนี่ย ค่ะ
ใช่พี่เนื้องานได้ต่างกัน สมมติว่าเราเอาคูโบต้าเนาะคูโบต้าตัวใหม่ห้าสิบถามว่าเราไม่ได้ไม่ได้ว่าของเขา
ค่ะ
แต่เรามาเทียบกับของเราอะ
อืม
ในการใช้งานของเราอะมันต่างกันเยอะ
ค่ะ
อัตราการสิ้นเปลืองอาจจะ กว่ากันนิดนึงแต่เนื้องานได้ดีกว่าได้เร็วกว่ามันก็โอเคครับ
เนื้องานได้ดีกว่าได้เร็วกว่าค่ะ
ก็โอเค ก็เลย
เลือกตัดสินใจเลือกนิวฮอลแลนด์เนาะ
ตัดสินใจเลือกนิวฮอลแลนด์เพราะเพราะใช้ใช้มาทุกทุกรุ่นแล้ว
ค่ะ แล้วทีนี้มาจบอยู่ตรงรุ่นนี้ เพราะว่านิวฮอลแลนด์นี่มีหลากหลายรุ่นมากเลย แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกรุ่นนี้เพราะ
ใช่ รุ่นนี้เพราะว่าเราใช้ในงานไร่นาไถนาไถหว่านข้าวในงานนาได้
อ่า
แล้วในงานไร่ก็ได้
อ่า
แล้วเราก็ไม่ได้ที่จะใช้งานไร่ แบบไร่ใหญ่ไร่จนหนักเกินไป
อ่า
เราพอทำเองเพราะเราพื้นที่เราไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ เราเน้นนาก็ได้แต่รถใหญ่เรามาใช้นานาไม่ไม่ไหว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไหวกับการสิ้นเปลืองอืมนั่นแหละไม่ไหวคือคือไม่ไม่ไม่คุ้มแต่พอดีไม่ดีแต่ไม่คุ้ม
ค่ะ ค่ะ
ไม่คุ้มกับการสิ้นเปลืองที่จะเอารถใหญ่มาลง
ค่ะ ค่ะ
ขนาดรุ่นใหญ่มาลง
ค่ะทีนี้
เราก็เลือกเอางานนี้
ค่ะตรงนี้นี่เรื่องราคาด้วยเนาะ มันก็เลยคุ้ม
ใช่
คุ้มกับใช่ไหม
ราคาด้วย อ่าเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ที่ขับผ่านไปหกสิบ
มัน อ๋อ ค่ะ
หกสิบกับสี่สิบเก้าหกสิบสู้แต่ในการทำงานหกสิบยังสู้ไม่ได้
ค่ะ พอมาฟังราคาฟังสเปค มันเหมือนกับเป็นการที่อะไรคุ้มค่าคุ้มราคา
ใช่ คุ้มค่ากว่ากันเยอะ
เออ คุ้มค่ากว่ากันเยอะเลย
เยอะเยอะมาก
ใช่
เยอะมาก
นี่เลย อันนี้คือเสียงจากผู้ใช้งานจริงค่ะ
เพราะงานไร่เราก็ไปได้ปลูกอ้อยไถไร่ไถนาบุกเบิกก็ไปได้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำได้ถามว่าเราเอารถร้อยแรงมาใช้งานน่ะเราทำงานจริงมันไม่ถึงร้อยแรงหรอก
ค่ะ
ไม่ถึงร้อยแรง
ค่ะ
มันมันสิ้นเปลืองเงินโดยโดยใช่เหตุแต่ถามว่ากำลังเหลือเหลือใช่ ในเมื่อทุนทุนเรามีแค่นี้เงินมีแค่นี้เราเราไม่จำเป็นต้องเอาขนาดนั้น
อืม
ในเมื่อทำงานได้เกือบเท่ากันแต่ สรุปมันก็อยู่ที่คนขับแหละ
ใช
คนใช้งาน่ด้วย
สุดยอดเลย
คนขับคนใช้งาน ใช้งานเป็นรถไหนมันก็แรงหมดใช้งานได้ดีหมดทำงานได้ดีหมด
อืม นี่เลยค่ะ ฟังจากเสียงของผู้ใช้งานจริง
อ้าวถ่ายวิดีโอด้วย
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรผู้โด่งดังในกลุ่มเลยเนี่ยชายท่านชายขั้นเทพค่ะอ่าอ่าอะไรนะรถไถสร้างเงินล้านนี่ฉายาเลยรถไถสร้างเงินล้านอะไรนะป่าแมนบอก
เออครับ
อันนี้ที่ที่พูดหยอกๆว่าใช้คันไหนพังอันนี้มันพูดเล่นๆนะคะแต่ว่าลูกค้านี่คือใช้คันไหนนี่ดูแลอย่างดีดูแลอย่างดีเพราะเพราะไม่งั้นจะหาเงินไม่ได้แน่นอนค่ะ
คันนี้ออกมาใหม่ก็ ก็แต่ก่อนผมก็ออกทีทีเนาะทีทีสี่ห้า
ค่ะทีทีอันนี้ลูกค้านี่ใช้ทีทีสี่ห้าอยู่
ผมผมผมใช้ทีทีสี่ห้าปุ๊บ
ค่ะ
ของพ่อก็มีทูสี่เจ็ด
อืม
ของพี่ก็มียัน
ค่ะ
มียันมาทีนี้มันเทียบกันแล้วมันมันต่างกัน
ต่างกันค่ะ
เนื้องานต่างกัน
เนื้องานต่างกันเลย
ที่ได้มา
ค่ะ
ความคงทนก็ต่างกันเยอะ
โอ้ ดีใจเลยคนขายดีใจ
ก็เลย ก็เลยไอ้คนคนที่ขับรถให้ผมช่วยเขาผมขับรถเขาก็เลยอยากออกเขาก็เลยขับรถกับผมมันใช้ทุกรุ่นมาแล้ว
<laughs> ค่ะอยากออก ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้มันโอเคกว่า
ค่ะ
แต่ของเขาก็ดีหมดเลยทุกค่ายดีหมดเลย
อันนี้ <laughs>
แต่แต่ตัดสินใจที่นี่มันโอเคกว่า
ค่ะ
ที่ยี่ห้อนี้ โอเค
ค่ะก็พี่อ้อยพี่อ้อยนี่ได้รับการติดต่อจากคุณชายนี่แหละท่านเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านแก่นเจริญด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอฟังให้ชื่นใจสักนิดแล้วทำไมถึงเรื่องสงวนพงษ์ทำไมถึงตัดสินใจเลือกนิวฮอลแลนด์ที่สงวนพงษ์
ลุงพลพงษ์นะครับ
<laughs>
เริ่มแรกก็ไม่รู้จักนะครับแต่แต่คิดว่าในนามกลุ่มในนามอะไรที่เขาแนะนำมาก็ถือว่าโอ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 เคในระดับหนึ่งและน่าจะพิสูจน์
ค่ะ ค่ะในระดับหนึ่งเนาะ จ้ะ
นั่นแหละในในสูตรนี้นะครับ
ค่ะ ก็อ่า
บริการหลังการขายก็ได้รับเสียงตอบรับมาว่าโอเค
ค่ะ ค่ะ
นะครับการจัดส่งการดูแล
เดี๋ยวเอ่ อค่อยๆดูพิสูจน์กันไปอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับครับครับผม
ค่ะ ก็ยังไม่ต้องเยินยอปอปั้นมากแต่ว่าก็ดีใจแล้วค่ะที่ว่าให้กะ
จะถามจะถามว่าก็สอบถามมา
ค่ะ ค่ะ
หลายหลายที่เหมือนกันครับหลายที่เหมือนกันนะครับแต่จะถามว่าแต่ละที่ก็ดีหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีหมด
ใช่ใช่ก็ดีดีหมดค่ะ
แต่โดยสุดท้ายในใจเราเราเลือกเลือกเลือกศูนย์นี้
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะก็เอ่อดีใจแทนสงวนพงษ์แทรกเตอร์ค่ะที่ทาง
ครับ
ลูกค้าตรงนี้ได้ เลือกทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์ให้ดูแลนะคะก็ดีใจค่ะดีใจไม่รู้จะพูดคำไหนดีค่ะ แล้วก็ได้มา เอ่อ ดูแลลูกค้าตรงบ้านแก่นเจริญตรงนี้เพราะว่าเป็นเป็นเป็นกลุ่มที่เอ่อชื่นชอบในรถไถนิวฮอลแลนด์ค่ะใช้รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
เจ็ดปลายๆใช่ไหมครับ
นี่เลยเดี๋ยวจะได้
อ้อย
จะได้เลิกกี่โมง
ไอเรียกที่บัญชีของบริษัทโอนเข้าได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
ได้เนาะเพราะว่าหนูจะได้ไปเอาไอตัวเอ็นั้นมาให้
จ้ะ ได้ค่ะเดี๋ยวทำพิธีก่อนได้เลยค่ะน้องได้เลิกกี่โมงจ้ะค่ะ
จ้าจ้า
<laughs> สวยไหมพ่อชอบเนาะ ค่ะ
โอ้
นี่เลยค่ะก็จะเห็น ป่า รถนะคะมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เออฟังคำตอบรับจากลูกค้าที่ใช้งานจริงโอ้ฟังแล้วชื่นอกชื่นใจค่ะ อ่า ที่เลือกรถไถนิวฮอลแลนด์ค่ะ ตรงส่วนที่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะในเรื่องสเปคในเรื่องการใช้งานเพราะลูกค้าได้ใช้งานมาหลากหลายยี่ห้อค่ะ หลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่น ตัวนี้จะตอบโจทย์ลูกค้า ให้เหมาะกับงานค่ะ อ่าใหญ่มากกว่านี้ก็ไม่เหมาะกับลูกค้าที่ใช้งาน สำหรับตรงนี้ค่ะที่ลูกค้าจะเอาไปใช้งานค่ะ เล็กมากก็ไม่เหมาะค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือก ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านให้
ให้เบิ่งเราหรือสันใด
ให้การสัมภาษณ์ให้การพูดที่เป็นเกร็ดความรู้ให้กับ <laughs> พวกเรา ได้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะว่าจะเลือกใช้รถไถแบบไหนประเภทไหนนะคะ โอ้ทักทายมาหลายท่านเลยค่ะ เอฟ ซี <laughs> สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวนะขอตอบ เอฟ ซี ก่อนค่ะ เสียชาย เสียชายจัดไป คุณอภิญญาค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะนี่เลยค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ เสียชาย <laughs> วันนี้ ดีใจมากได้รับเกียรติจากคนดังค่ะ ได้ซื้อรถจากสงวนพงษ์แทรกเตอร์ได้ซื้อรถจากพี่อ้อยนะคะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ บิ๊กกี้เดอร์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ขอบพระคุณแทนลูกค้าด้วยนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยขอบพระคุณค่ะน้องโบค่ะ คุณวินัยรวยรวยเฮงเฮงขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่อ้อยเอาไปลง YouTube อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวยังไง ก็ ลูกค้าได้ให้เกร็ดความรู้ด้วยตรงนี้เป็นสาระเลยค่ะ เป็นสาระเลยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะทำพิธีอันเป็นมงคลค่ะ ในการ รับขวัญรถใหม่เข้าบ้านนะคะ วันนี้ญาติพี่น้องมาเต็มบ้านเลยค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านแก่นเจริญนะคะตำบลพระครูค่ะ ตำบลพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เอารถ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะคะพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นมาส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ น้องชัชพลนะคะ ยังไม่ได้บอกชื่อลูกค้าเลย น้องชัชพลค่ะ น้องชัชพลคาลำค่ะ ตรงนี้นะคะ บ้านอยู่ติดถนนเลยตรงนี้ค่ะ เข้ามาตรง ติดถนนใหญ่มาประมาณไม่ถึงกิโลค่ะ ก็ถึงบ้านลูกค้าค่ะ ตรงนี้ ลูกค้าจะเอาไปใช้งานปรับดินเป็นที่แรกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นนะคะ ผ่านสามค่ะ ของ เอส พี ที ค่ะ จะใส่จานยี่สิบสี่ให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นผ่านพวนหกจานค่ะ ของ เอส พี ที เหมือนกันค่ะ ใส่จานยี่สิบหกไอ้ขอโทษค่ะ ใส่จานยี่สิบสี่ให้ลูกค้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะไปโรงงานเลยเป็นงานแรกค่ะ เป็นงานแรกเลยค่ะ
พี่ชายหันหันหน้ารถให้มันตรงไปฝั่งนู้นได้ไหม
<laughs> หันใหม่ได้เลยค่ะ
นู่นไปฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อหันตรงหน้าบ้านไปเลย
ไม่เอามันตรงๆอันนี้มันเอียงไง
มันเอียง
ไม่ไม่ใช่ผัวอย่ามาสั่ง
ใช้หัวชาวบ้านเขาไม่ได้นี่
<laughs> ผัวเจ้าของใช้ยากนะ
ไม่ใช่ผัวอย่ามาสั่ง มาทำไม
<laughs> นี่เลยนะคะก็ จะถึง กำลังเตรียมที่จะจัดโต๊ะ รับขวัญรถใหม่เข้าบ้านค่ะ น้องเอาโต๊ะหันด้วยว่าจะเอาหันไปทางไหน
เดี๋ยวให้หันหน้ารถให้มันตรงก่อนพี่
เอาตั้งตำแหน่ง อ๋อโอเค หันต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ตก
ทิศตะทิศเหนือเนี่ย อ๋อทิศเหนืออ๋อใช่ใช่ถ้าทางทิศตะวันออก ก็เมื่อวานนี้พี่อ้อยไปส่งที่บึงสามพันค่ะเพชรบูรณ์วันนี้ก็มาต่อต่อเนื่องเลยนะคะส่งอีกคันหนึ่งวันนี้ค่ะที่บ้านแก่นเจริญค่ะ ตำบลพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ลูกค้ารับอุปกรณ์สี่ชิ้นวันนี้ลูกค้าใช้งานไล่อย่างเดียวก็งานไล่งานดันค่ะ รับอุปกรณ์สามชิ้นค่ะ นี่เลยนะคะเตรียมที่จะทำ พิธีค่ะ รับขวัญรถใหม่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตกลับกล้องนะคะเนาะค่ะเดี๋ยวขอจะ เอ่อทำพิธีกับลูกค้าก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ เย่ค่ะ นี่เลยนะคะ ค่ะจะเห็น รถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้พูดคุยกับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ค่ะพี่อ้อยขอขอบพระคุณมากเลยค่ะน้องชัชพล คาลำแล้วก็ครอบครัวนะคะที่อุดหนุนรถ ที ที สามจุดห้าศูนย์ จากสงวนพงษ์แท็กเตอร์นะคะกับพี่อ้อยนะคะเดินทางไปดูรถที่ สาขาใหญ่เลยค่ะที่สูงเนินค่ะไปดูรถปุ๊บจองค่ะแล้วก็นัดส่งวันนี้ค่ะวันนี้เลิกงามยามดีค่ะ ที่บ้านแก่นเจริญแล้วก็ยังได้ทางผู้ช่วยค่ะคุณชายนะคะ เป็นผู้ติดต่อค่ะผู้นำพาไปค่ะ ได้ตัดสินใจเลือกรถรุ่นนี้แล้วว่าเหมาะกับงานค่ะ ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้รถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานนะคะติดต่อหาพี่อ้อยนะคะศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าสาม เก้าหกสี่หกนะคะศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าสาม เก้าหกสี่หกนะคะติดต่อหาพี่อ้อยนะคะจัดให้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าวันนี้ที่เลือกรถรุ่นนี้ก็ เลือก กับงานที่เหมาะนะคะเหมาะกับงานที่ลูกค้าใช้อยู่นะคะยังไงพี่อ้อยขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวขอทำพิธีกับลูกค้าก่อนเดี๋ยวยังไง พบเจอกันในโอกาสต่อไปนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะเย้ เย้ นี่เลยค่ะเตรียมทำพิธีนะคะ นี่เลยนะคะพิธีอันเป็นมงคลของลูกค้า อัดเลย อ๋อสตาร์ทเลย บีบยาวๆไปเลย นี่เลยนะคะได้เลิกเป็นมงคลแล้ว